แม้ว่าต่างก็รู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเมื่อเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าไม่ว่าจะเป็นผืนป่าเล็กหรือว่าผืนป่าใหญ่ย่อมต้องมีสักครั้งที่อาจจะไปพบเจอกับภัยอันตรายเข้าจากอาถรรพ์ต่างๆหรือไม่ก็สัตว์ป่าหรือแม้แต่มีการป้องกันภัยอันตรายกันเป็นอย่างดีก็ยังมีการพลาดพลั้งไปบ้างแต่ก็ไม่มีใครที่อยากจะพลาดเพราะหากว่าพลาดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่แต่แม้ว่าจะป้องกันตัวจากเรื่องพวกนั้นกันเป็นอย่างดีแล้วก็ยังไม่วายมามีเรื่องน่ากลัวใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกแบบไม่คาดคิด ในผืนป่าที่ทั้งชาวบ้านและพรานต่างก็เข้าไปหากินกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นบรรพบุรุษนานมาแล้วไม่เคยเกิดเรื่องร้ายจนถึงตายแม้แต่รายเดียวในหมู่บ้านแห่งนั้นเพราะชาวบ้านล้วนแต่มีวิธีป้องกันตัวที่สืบทอดต่อๆกันมาหรือแม้แต่พรานนั้นก็มีวิชาอาคมเพื่อป้องกันตัวเป็นอย่างดีอยู่แล้วยิ่งแทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยด้วยซ้ำ พรานแสงกับพรานแย้มมักจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยทั้งคู่จะไม่เข้าป่าไปคนเดียวเด็ดขาดแม้ว่าจะไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือได้ยินมาก่อนและยังมีพรานอีกหลายคนทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้ๆกันที่ต่างก็เข้าไปล่าสัตว์ในผืนป่าเดียวกันแต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้พบเจอกันมากนักด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของผืนป่า และเวลาที่เข้าป่าก็อาจจะเป็นเวลาที่ไม่ตรงกันด้วยส่วนมากแล้วใครเคยเข้าไปกับใครก็จะไปกับคนนั้นตลอดเหมือนเป็นคู่หูเข้าขากันเป็นอย่างดีที่สุดดีกว่าจะเข้าป่าไปกับคนอื่นที่อาจจะเกิดเรื่องขัดแย้งและผิดใจกันในภายหลังด้วยการที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและตรงกันเพราะยามเมื่ออยู่ในผืนป่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาขัดกันเพราะนั่นมันอาจจะกลายเป็นวิบัติหายนะในพริบตาถึงขั้นบาดเจ็บและอาจตายได้ทั้งจากอันตรายจากสัตว์ป่าและเหตุอื่นๆที่ไม่คาดคิด พรานแสงกับพรานแย้มล่าสัตว์มาด้วยกันตั้งแต่เป็นหนุ่มรุ่นๆทั้งคู่เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของป่าและได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมมาจากพ่อของตนเองเหมือนๆกันและเข้าขากันเป็นอย่างดีไม่เคยมีพลาดพลั้งแม้แต่ครั้งเดียว จนต่างก็มีครอบมีครัวมีลูกเล็กไปด้วยกันทั้งคู่แม้ว่าจะไม่เคยแยกออกจากกันตอนเข้าป่าล่าสัตว์แต่ส่วนใหญ่ทั้งคู่จะชอบนั่งห้างค้างคืนซะมากกว่าเพื่อความปลอดภัยแต่ก็มาถึงคราวที่ต้องแยกออกจากกันจนได้ในระหว่างที่พรานแสงกับพรานแย้มกำลังสาวเท้าอย่างเร่งรีบเพื่อจะเข้าไปถึงจุดหมายหลังจากที่ออกจากบ้านมาเกือบสามกิโล เพราะว่าวันนั้นทั้งคู่ออกมาเกือบจะเที่ยงแล้วเกรงว่าจะมืดค่ำระหว่างทางซะก่อน ระหว่างนั้นก็ได้ไปเจอกับพรานอีกคนในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันกำลังไล่ยิงหมูป่าตัวหนึ่งอยู่ ที่เห็นมันวิ่งผ่านไปนั่นตัวมันใหญ่มากจนเขี้ยวยาวงง คงจะถูกยิงเข้าไปบ้างแล้วแต่ว่ามันไม่ตายไม่เช่นนั้นคงถูกมันเล่นงานเอาถึงแย่แน่ทั้งสามคนเพราะต่างก็รู้จักฤทธิ์ของหมูป่าเป็นอย่างดีปกติก็ไม่เคยพบเห็นหมูป่าในแถบป่าด้านนอกมาก่อนทั้งพรานแสงและพรานแย้มเองก็ไม่เคยได้ไล่ยิงสัตว์ป่าแบบนี้มาก่อนด้วยแต่ด้วยขนาดของมันและพรานที่ไล่ยิงก็ร้องขอให้ช่วยเมื่อฆ่ามันตายแล้วก็เพียงพอที่จะแบ่งสรรปันส่วนแทบจะขนกันเอาออกไปไม่ไหวทีเดียวก็เลยต้องบอกให้แยกกันออกไปคนละทางกลัวว่ามันจะหนีไปทางด้านใดด้านหนึ่งแล้วจะหาไม่เจอมันบาดเจ็บหนักเพราะคงถูกยิงเข้าไปหลายนัดคงไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วแต่ก็ห้ามเข้าไปขวางหน้ามันเด็ดขาดเดี๋ยวเกิดยิงกันเข้าแยกกันออกไปไล่ต้อนจนหมูป่ายักษ์นั่นหมดแรงนอนหมอบอยู่ใต้โพรงไม้ใกล้ๆกับพรานแย้มพรานแย้มก็เลยเดินเข้าไปจ่อยิงเข้าที่หัวจนตายคาที่หลังจากนั้นก็แบ่งสรรปันส่วนและเอากลับไปไม่หมดเพราะว่าตัวมันใหญ่มากแต่พรานนั่นก็เลยบอกให้ไปบอกชาวบ้านมาช่วยกันขนเอาออกไปกินเพราะว่าหมู่บ้านของทั้งสองนั้นอยู่ใกล้กว่าและเพิ่งจะช่วงเวลาบ่ายๆเท่านั้น หลังจากที่แยกกันไปพรานแย้มก็ได้เขี้ยวหมูป่าติดมือมาด้วยอันหนึ่งที่ตาพรานนั่นแบ่งมาให้วันนั้นก็เลยไม่ต้องเข้าไปนั่งห้างเหมือนทุกครั้งชาวบ้านก็ยังได้หมูป่ามาแบ่งกันกินอีกด้วยเขี้ยวหมูป่าที่ได้มาพรานแย้มก็ได้นำเอาไปให้ผู้เฒ่าในหมู่บ้านตัดแบ่งครึ่งแกะสลักขึ้นมาเป็นเครื่องรางของขลังสองชิ้นและนำไปให้หลวงพ่อพระอาจารย์ที่มีอาคมขลังช่วยปลุกเสกให้อีกทีจึงนำเอากลับมาลงอาคมของทั้งคู่สำทับลงไปอีกครั้งแล้วก็แบ่งกันพกติดตัวไว้คนละชิ้นหลังจากนั้นอีกหลายวันกว่าจะกินหมูป่านั่นหมดพรานแสงกับพรานแย้มก็ได้เวลาเข้าป่าล่าสัตว์อีกครั้งและต่อมาอีกหลายๆครั้งล้วนแต่เป็นการนั่งห้างทั้งหมดผ่านไปจนถึงอีกปีถัดมาหลังจากที่ทั้งคู่ได้หยุดพักไปหลายวันเนื่องจากว่ามีลมฝนและพายุพัดผ่านเข้ามาอย่างไม่หยุดก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางที่จะเข้าป่าไปทางด้านอื่นเพราะหลายๆทางที่เคยเข้าป่าไปนั้นเป็นเส้นทางน้ำและเปียกชื้นเฉอะแฉะ ทุกครั้งจะเข้าไปที่แหล่งที่มีสัตว์ป่าใหญ่ๆอาศัยอยู่ก็จะต้องเข้าป่าลึกไปที่มีกวางหากินกันอยู่เป็นฝูงเพราะว่าพรานแสงกับพรานแย้มนั้นเป็นคนที่ชอบกินเนื้อกวางมากกว่าสัตว์อื่นๆแถบผืนป่าที่เข้าไปวันนั้นก็ไม่ได้เข้าไปนานมากแล้วเพราะว่าเลยลึกเข้าไปในป่าด้านในจะเป็นดอยและมีหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่อาจจะมีชาวบ้านที่เป็นพรานกะเหรี่ยงออกมาล่าสัตว์จนสัตว์ป่าหนีไปทางอื่นกันหมดแต่ทั้งสองก็ไม่เคยไปเห็นกับตาว่ามีหมู่บ้านอยู่ตรงไหนได้ยินแต่พรานคนอื่นๆบอกมาเท่านั้นและเข้าไปไม่ไกลมากนักก็เหมือนจะมีร่องรอยเท้าของกวางป่าอยู่หลายๆรอย มันคงจะยังพากันหากินอยู่ในป่าแถบนั้นอยู่กำลังมองหาที่มัดห่างพอเหมาะๆได้สักที่จะได้ไม่ต้องเข้าป่าไปลึกมากนักจู่ๆทั้งคู่ก็ต้องกระโจนหลบออกไปคนละทิศละทางและล้มกลิ้งลงกับพื้นแบบไม่เป็นท่าไม่รู้ว่ามีกวางป่าตัวเคืองพรวดพลาดมาได้ยังไง เกือบจะถูกมันชนเข้าให้แล้วจะคว้าปืนยิงก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันไวมากและมองไม่ทันด้วยว่ามันไปทางไหน จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้ากระโจนไล่หลังตามมาอีก หันไปดูก็เหมือนว่าจะเป็นพรานกะเหรี่ยงเพราะดูจากเสื้อผ้าที่ใส่ถือหน้าไม้อยู่ในมือซึ่งผิดกับพรานที่อยู่นอกป่าไม่ได้สังเกตว่ามีลูกหรือไม่เพราะเห็นมีแต่หน้าไม้ที่ถืออยู่อันเดียวเท่านั้นเห็นวิ่งอ้อมไปอีกทางโดยไม่รู้ว่ากวางนั้นมันวิ่งไปทางนั้นหรือเปล่าขนาดว่าพรานแสงกับพรานแย้มยังมองไม่ทันด้วยซ้ำทั้งที่อยู่ก่อนและตาพรานกะเหรี่ยงนั่นยังร้องบอกให้พรานแสงกับพรานแย้มช่วยกันไล่ยิงกวางป่านั่นด้วยเจอเข้าแบบนั้นขนาดของกวางป่าที่เห็นก็พอจะแบ่งกันได้อยู่ไม่ต่างกันกับเมื่อคราวที่ไล่ยิงหมูป่าเมื่อปีกายพรานแสงส่งสัญญาณพยักหน้าแล้วก็วิ่งออกไปอีกทางพรานแย้มก็วิ่งตรงไปด้านหน้าเพราะต่างก็ไม่รู้ว่ากวางป่านั่นไปทิศทางไหนแต่ก็คิดว่ามันคงจะไปไม่ไกลมากนักอาจจะถูกหน้าไม้ยิงเข้าไปบ้างแล้วแยกกันออกตามหาอยู่นานก็ไม่เจอและไม่รู้ว่าใครไปทางไหนถึงไหนกันบ้างไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยไม่เห็นแม้แต่รอยเลือดพรานแสงก็เลยหันกลับพอไปไกลมากเดี๋ยวจะหลงทางกันเสียเปล่าๆเดินออกมาได้ไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงร้องถามอยู่ทางด้านหลัง ไม่ไปต่อหรือหันไปตามเสียงนั่นก็เห็นว่าเป็นพรานกะเหรี่ยงเดินเข้ามาพรานแสงก็เลยบอกว่าคงไม่เจอแล้วกลับดีกว่าเดี๋ยวจะหลงทางกันเสียเปล่าๆแล้วก็เดินแยกตัวออกมาตามหาพรานแย้มไม่รู้ว่าไปทางไหนแต่พรานกะเหรี่ยงเดี๋ยวแกก็คงจะหาทางไปเองได้สาวเท้าเดินย้อนกลับมาได้ไม่กี่เมตรจู่ๆร่างก็ถูกบางอย่างพุ่งเข้าใส่ทางด้านหลังเหมือนจะถูกขย่ำเข้าที่ลำคอเข้าด้วยอย่างจังจนล้มคว่ำลงไปกับพื้นดิ้นเท่าไรก็ไม่ยอมหยุดทั้งคมเขี้ยวที่กัดขย่ำกระชากและกรงเล็บที่ตะปบจับไว้แน่นทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ตะโกนร้องเรียกหาพรานแย้มเพราะรู้ตัวว่าที่อยู่ด้านหลังของตนนั้นน่าจะเป็นเสือไม่รู้ว่ามันมายังไงทั้งที่ก็เพิ่งจะแยกออกมาจากตาพรานกะเหรี่ยงนั่นแท้ๆยิ่งดิ้นไม่หลุดก็ยิ่งตะโกนจนคอแทบแตกไม่นานก็มีเสียงปืนระเบิดตูมขึ้นเหมือนว่าร่างเสือที่ค่อมร่างของตนเองอยู่กระเด็นออกไปด้วยตามมาด้วยนัดที่สองติดติดกันพรานแสงรีบลุกพรวดคว้าปืนหันไปดูก็เห็นว่าเป็นเสือจริงๆก็เลยยิงเข้าไปในระยะที่ไม่มีทางที่จะพลาดพอสิ้นเสียงปืนก็เห็นว่ากระสุนไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยพรานแย้มวิ่งเข้ามาก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกนัด ร้องบอกให้พรานแสงรีบถอยออกมา พอเห็นพรานแสงออกมาก็บอกว่านั่นมันน่าจะเป็นเสือสมิง กระสุนธรรมดาไม่สามารถจะยิงมันได้จึงได้ช่วยกันยิงสกัดเอาไว้ก่อนพรานแสงมัวแต่งงพอนึกขึ้นมาได้ก็ล้วงเอากระสุนในย่ามของตนเองออกมากำกับคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปสามสี่ครั้งแล้วก็ยิงใส่เข้าไปอีกที มันได้ผลเสือสมิงนั่นถูกกระสุนอาคมเข้าไปที่หัวจนหน้าทิ่มพอถูกฤทธิ์ของกระสุนอาคมเข้าไปจู่ๆร่างของมันก็ค่อยๆกลายกลับมาเป็นร่างของตาพลานกะเหรี่ยงนั่นพลานแสงตกใจเพราะไม่คิดว่าจะเจอแบบนั้นตาพลานกะเหรี่ยงนั่นกระเสือกกระสนจะหนีเอาตัวรอดแต่ก็ถูกพลานแย้มคว้าเอากระสุนที่เหลือจากพลานแสงยัดใส่ลำกล้องเดินเข้าไปจ่อยิงกระสุนฝังเข้าไปที่หัวแน่นิ่งตายสนิท ก่อนจะหันกลับมาทางพรานแสงที่ยังยืนงงอยู่พรานแย้มบอกว่าตามไปไม่เจอกวางตัวนั้นก็เลยย้อนกลับมาหาแต่เห็นตาพรานกะเหรี่ยงเดินดิ่งมาก่อนก็เลยตามมาเพราะรู้สึกว่าแปลกใจคิดว่าจะไล่ตามกวางนั่นแต่ดันเดินดิ่งตรงมาทางพรานแสงแทนจังหวะที่ตามมาก็เห็นว่ากลายเป็นเสือสมิงพอดีมันกระโจนเข้าขย่ำพรานแสงทางด้านหลังแบบไม่ทันตั้งตัวก็เลยหาจังหวะยิงมันจนได้จนร่างของมันกระเด็นออกไปแต่ว่ายิงไม่เข้าช่วงเวลานั้นต่างคนต่างก็ไม่คิดจะทำอะไรได้ยังดีที่พรานแสงได้สติล้วงเอากระสุนออกมาลงอาคมถึงได้ยิงมันเข้าและพรานแสงเองก็รอดตายมาจากคมเขี้ยวของมันได้ด้วยเขี้ยวหมูป่าปลุกเสกที่พกติดตัวอยู่ทั้งคู่รีบหันหลังกลับสาวเท้าเดินออกจากป่าแห่งนั้นทันทีไม่อยู่หาที่มัดห้างแต่ย้อนกลับออกจากป่าแห่งนี้ไปหาที่มัดห้างเอาระหว่างทางก่อนที่จะค่ำลง รุ่งเช้าถึงได้เปลี่ยนเส้นทางไปหาล่าสัตว์ในที่แห่งใหม่แต่ก็มาได้ยิงกวางป่าระหว่างทางเข้าตัวหนึ่งจึงได้เลยกลับเข้าหมู่บ้านไปทันทีไม่คาดคิดว่าจะไปเจอเข้ากับเสือสมิงโชคดีที่สามารถเอาตัวรอดกลับมาได้หากว่าเป็นพรานคนอื่นไม่ระวังตัวหรืออาจจะไม่ได้มีของดีอะไรติดตัวไว้บ้างก็คงได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันไปแล้ว และหมู่บ้านกะเหรี่ยงกลางป่าลึกนั่นก็มีจริงหรือไม่ทั้งคู่ก็ไม่รู้และไม่คิดที่จะเข้าไปในป่าแถบนั้นอีกเลย